Welcome back to the Global Fight Champion Challenge. And now a moment that you have been waiting for, the 48 kilogram Champion Challenge. But as you know it, our 48 kilogram has become older now and he has trouble to making his way. So tonight, we will find a new champion for this division. เดินทางมาถึงช่วงเวลาสำคัญของรายการครับกับศึกชิงแชมเปี้ยน รุ่นพิกัดน้ำหนัก 48 กิโลกรัม เนื่องจากแชมป์คนเก่าของเราได้สละแชมป์ไป วันนี้เราจึงจะมาหาแชมป์คนใหม่ในรุ่นพิกัดน้ำหนัก 48 กิโลกรัมครับ ผู้ท้าชิงในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกชาวกัมพูชา ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรภูทองในจังหวัดระยอง Introducing our first challenger, he fighting out of the blue corner tonight, representing Cambodia, training out of เพชรภูทอง Gym in Rayong with professional records of 35 fights and 24 victories. Ladies and gentlemen, please welcome To Teng.
The Global Fight.
Let's give him a big round of applause. Entering the ring right now is your first challenger, representing Cambodia, training out of Pet Putong Gym in Rayong, aka the Punches from Hell. 35 professional fights and 24 professional victories. Let's hear for To Teng. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวจังหวัดอุบลราชธานี ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายชอชนาทิพย์ในจังหวัดชลบุรี เจ้าของฉายา ไอ้หนูใจเพชร And his opponent in the red corner, he comes from Ubon Ratchathani province, training out of Choshanatip Gym here in Chonburi with professional records of 28 fights and 16 victories. Ladies and gentlemen, please welcome เพชรทองคำชอชนาทิพย์
The Global Fight.
And entering the ring right now is second challenger, fighting out of the red corner. He comes from Ubon Ratchathani province, training out of Shoshanatip Gym here in Chonburi. Let's see for เพชรทองคำชอชนาทิพย์ และก่อนจะไปชมศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก 48 กิโลกรัมในค่ำคืนวันนี้ครับลำดับนี้ครับขอเรียนเชิญหนึ่งในโปรโมเตอร์ของสนามแม็กซ์มวยไทยคุณสุภชินเงินบำรุง One of our promoter, he coming with the 48 kg Global Fight Champion Belt for the winning fighter. และคุณสุภชินครับมาพร้อมกับเข็มขัด The Global Fight Champion รุ่นพิกัดน้ำหนัก 48 กิโลกรัม ใครจะคว้าเข็มขัดเส้นนี้ไปครองครับ ไปลุ้นกันเลยครับ And who will become TheChampion? Let's find out.
นะครับวันเวลาที่พี่น้องแฟนมวยทั้งประเทศและก็ทั่วโลกครับรอคอยมาถึงแล้วครับ นี่คู่นี้เป็นการชิงแชมป์ว่างในพิกัดน้ำหนัก 48 กิโลกรัมครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่ทางด้านโทเทงครับนักชกวัย 21 ปีจากประเทศกัมพูชา โทเทงนี้ปัจจุบันมาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช รัตนชัยครับ อยู่ที่จังหวัดระยองในสังกัดของค่ายเพชรภูทองครับโดยมีกิติศักดิ์ชรัตนชัยเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนแล้วก็มีคุณเชิดชรัตนชัยเป็นผู้จัดการแล้วก็มีรัฐมนตรียุทธภูทองครับเป็นหัวหน้าค่าย ส่วนมุมแดงครับ ทางด้านเพชรทองคำชชนาทิพย์ เด็กหนุ่มวัย 16 ปีจากศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีมีชื่อจริงว่านายทวีศักดิ์นาคำฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชชนาทิพย์ครับ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีโดยมีคุณเพลินพอเมืองอุบลเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอน คุณชนาทิพย์อินอุดมครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย
สรีระรูปร่างนั้นลอยกว่าอย่างชัดเจนเลยครับสำหรับทางด้านเพชรทองคำ แต่ในความหนาครับโอ้เจ้าโทเทงได้หนากว่าครับ และที่สำคัญฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวเลยครับโทเทง ลูกศิษย์ของคุณเชิดชอรัตนชัยครับ4ฟอร์มหลังนั้นโทเทงฝากผลงานเอาไว้ด้วยการชนะรวดทั้ง4ไฟครับ และก็คู่นี้ท่านผู้ชมเคยเจอกันมาแล้ว1ครั้งและเป็นโทเทงที่เอาชนะได้ในรายการมวยไทยแบทเทิลเมื่อวันที่29 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองครับ
ถ้าติดตามผลงานของโทเทงอย่างต่อเนื่องจะทราบว่ามีการฟิตมีการชกที่ดีขึ้นเรียกว่าผิดหูผิดตาครับคุณเดชจิ้งครับยิ่งชกยิ่งเก่งอะไรประมาณนั้นครับ
เอาละครับ เพชรทองคำนี่เป็นประเภทจังหวะฝีมือดีครั้งที่แล้วเนี่ยกว่าจะชนะเจ้าเพชรทองคำมาได้โทเทงก็หืดจับเหมือนกันครับ เอาละครับนี่ครับหมัด 1-2 ลำตัวสลับไปหน้าแล้ววางด้วยแข้งขวาวันนี้ได้ขนกองเชียร์มานับร้อยชีวิตเหมือนกันครับทางด้านโทเทง
โอ้นี่นะครับแน่นขนาดมุมน้ำเงินไปเลยครับกองเชียร์ของด้านโทเทงนี่ครับเดินหน้าต่อครับมีแชมป์เป็นเรียกว่าการันตีนี่เรียกว่าเกมการชกในปะทุดูเดือดแน่นอน
แชมป์นั้นเป็นเดิมพันแล้วครับ และที่สำคัญเพชรทองคำเนี่ยหากนอกเหนือจากหากชนะวันนี้นะครับถือว่าเป็นการล้างตาได้ด้วยครับ เอาละครับเดินหน้าวันนี้หมัดล้วนๆครับโทเทงแล้วตีด้วยขวาตีด้วยขวาอีกครั้งนะครับเพชรทองคำเด้งตี แยกออกมาครับแยกออกมา
แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่วันนั้นครับท่านเพชรทองคำบอก เตรียมตัวมาสู้แรมเดือนเหมือนกัน
เอา เตะจังหวะนี้ลอยเคว้งเลยครับเป็นจังหวะกวาดล่างครับของทางด้านเจ้าเพชรทองคำ นะครับตีมาที่วงในเด้งขวา เด้งขวาอีกครั้งครับ โอ้มาด้วยความมั่นอกมั่นใจจริงๆครับโทเทง
นี่นะครับทำการบ้านมาสู้กับโทเทงมัดในอย่างเดียวครับมีล้วงลำตัวก่อนแล้วก็จับในรัดล่างมาหาจังหวะพลิกหาจังหวะแทงครับ
นะครับ วันนี้เจอบี้เจอบทหนักๆครับเพชรทองคำพยายามจะวางด้วยแข้งซ้ายครับ เบียดเข้ามากระแทกซ้ายวัดระยะแล้วจับใน เป็นโทเทงตีก่อนครับ ดูครับ
นี่นะครับตื้อไปเรื่อยเบียดไปเรื่อยครับทางด้านโทเทงไล่จี้ไล่เบียดเข้าไปเน้นลำตัวครับเล่นงานเป้าใหญ่ไปก่อน
นะครับ เสียบด้วยซ้ายโอ้โหแทงถึงอกเลยครับ หน้าเพชรทองคำนี่แหละครับจังหวะฝีมือดีครับเกี่ยวมาแทงด้วยซ้ายโทเทงต้องรวบเอวตี เหน็บขวาเข้ามาครับทางด้านโทเทง
เอาละครับจังหวะดักเสียบดักแทงของเพชรทองคำเริ่มทำงานได้ผลครับเสียบมาแต่ละทีนี่อุ้ยสะอึกสะอื้นแทนเลยครับทางด้านโทเทง
แต่ว่าจังหวะจะถึงตัวนั้นโทเทงมีฮุกซ้ายตัดลำตัวเข้ามาก่อนครับท่านผู้ชมครับลองสังเกตครับจิ้มด้วยหมัดขวาบ้างครับ ดึงจังหวะวางด้วยแข้งเอาละครับ เพชรทองคำรอจังหวะมาอีกแล้วครับนี่ครับพอรีรีรอรอนั้นโดนหมัดชุดครับ
นะครับกล้าแลกกล้าบวกกับโทเทงตัดสินใจไปเลยครับไม่แพ้ก็ชนะครับแม่ก่อนที่จะรู้ผลนี้ต้องเอาให้ประทับใจไว้ก่อน
นี่ครับมีเข็มขัดแชมป์นะครับ เป็นเดิมพันครับ หนึ่งเดียวเท่านั้นครับไม่มีแชมป์2คนครับ จิ้มด้วยซ้ายเพชรทองคำเสียบแลกเอาเลยครับโดนหมัดครับเพชรทองคำต้องสวนคืนครับจิ้มลำตัวเข้ามาครับโทเทง เพชรทองคำจับนายตีด้วยขวามาเป็นโทเทงนะครับที่ตียัดเข้ามาครับบริเวณสีข้างแล้วหมดยกที่1ครับ
The Global Fight.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ พาท่านผู้ชมมาลุยกันต่อครับ นี่คือคู่สำคัญนี่คือการชิงแชมป์ว่างในรุ่นพิกัด 48 กิโลกรัมครับของทางด้านเพชรทองคำช.ชนาธิปในมุมแดงนักชกจากอุบลราชธานีกับโทเทงจากกัมพูชาในมุมน้ำเงินครับ เคยเจอกันมาแล้ว1หน1ครั้งครับ วันนั้นเป็นโทเทงที่ต้องใช้คำว่าหืดจับเลยครับกว่าจะเอาชนะเจ้าเพชรทองคำมาได้ ดูครับภาพช้าจังหวะเล่นงานลำตัวสลับใบหน้าด้วยหมัดนะครับของโทเทงยังคงใช้การได้อยู่ครับเอาละครับยกที่2ครับ
มาชมกันต่อเลยครับออกมานี่โทเทงมีหมัดเข้ามาเล่นงานก่อนครับก่อนที่จะจับในรัดล่างหาจังหวะเสียบครับไม่มีใครยอมใครครับเสียบแทงได้ดีทั้งคู่
เอาละครับ เดินหน้าต่อครับถีบด้วยซ้ายครับโทเทงโอ้โหเพชรทองคำฟันศอกครับ จับในอีกแล้วตีวันนี้มาครบเครื่องครับนอกก็ได้ในก็มีครับทางด้านโทเทง
นี่นะครับเหลี่ยมขยันของโทเทงครับแต่พอทางด้านเพชรทองคำเสียบมาแต่ละทีนี่โอ้เรียกว่าหนักหนักแน่นๆเหมือนกันครับเอาละครับ
เอาละครับนี่ครับพยายามจะตีครับทางด้านเจ้าเพชรทองคำก็ต้องใช้สรีระรูปร่างของตัวเองให้เป็นประโยชน์นะครับ ขวายาโอ้โหจะโดนสวนด้วยหมัดอีกแล้ว มาแล้วนี่ครับ ลงล่างรัดเอวไว้ก่อนครับโทเทง
นี่นะครับผิดถูกไม่ว่าครับขอยกไว้ก่อนครับทางด้านโทเทงขยันเหลือเกินครับวันนี้ จับในได้เพชรทองคำว่ายังไงครับเสียบคืนได้แล้วเหมือนกันพาเขาเชือกแล้วก็เสียบครับ
ครับเด้งขวาเข้ามาครับทางด้านเพชรทองคำ มีแรงเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดครับ ขยับสลับแทงบ้างครับเพชรทองคำกระฉับกระเฉงมากขึ้นครับโทเทงรัดเอวตีซ้ายตีขวาเพชรทองคำยัดคืนครับ
นี่แหละครับเริ่มมีชีวิตชีวามากขึ้นครับทางด้านเพชรทองคำ เสียบได้กับสู้ได้อะไรครับเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งจับในปล้ำตีโทเทงไม่ยอมอยู่แล้วครับหาจังหวะเสียบ
เอาละครับตีด้วยซ้ายเพชรทองคำตอนนี้เจอเกมบี้เจอเกมบทแบบนี้ครับ หายใจรถต้นคอมาอีกแล้วครับล้วงลำตัวเพชรทองคำเกี่ยวมาตีด้วยขวาเสียบยัดไส้เลยครับทางด้านเพชรทองคำ
โอ้ยลูกนี้นี่เรียกว่ารุนแรงแล้วก็แทงแหลมจริงๆครับทางด้านเพชรทองคำโทเทงว่ายังไงครับต้องเดินเข้าไปหาจับในมาเด้งตีครับทางด้านเพชรทองคำ
เอาละครับพยายามจะนัวเนียกันต่อครับ กรรมการใจดีลากออกมาอีกครั้งครับ วางด้วยแข้งครับแล้วขวาในนี่ครับไปโดนรัดเอวแบบนี้ต้องแก้ให้ตกนะครับทางด้านเพชรทองคำโทเทแกมัดเอวแล้วทำให้ตีไม่ถนัดไม่ชัดเจนครับ
นี่นะครับมวยที่รูปร่างเตี้ยกว่าวงในมีรัดล่างในดูว่ามวยตัวสูงนี่เริ่มจะไปไม่เป็นครับ
เอาละครับตีมาก็ตีคืนเสียบมาก็แลกคืนนะครับ ยังไม่มีใครยอมใคร เอาละครับ
ก็เกะ
ขยับฟันด้วยศอกซ้ายแม่โทเทงทิ้งด้วยหมัดนอกจากหมัดก็มีศอกนะครับแล้วจับอีกที ตีด้วยขวาแม่แต่เพชรทองคำคืนได้ครับจังหวะสุดท้ายชัดเจน
นี่นะครับเริ่มมีอาวุธเข้ามาเสริมครับทางด้านโทเทง นอกจากหมัดเท้ายังมีศอกครับเอาละครับเพชรทองคำบวกขึ้นทันทีเหมือนกันไม่กลัวอยู่แล้วครับ
ครับ ตีเข้ามาโอ้ยังคงนัวเนียแลกกันแบบดุเดือดเลือดพล่านครับ มาอีกครั้งครับทางด้านโทเทงถีบซ้าย เอาละครับเพชรทองคำตีกระชากตีด้วยขวา นี่ครับได้เหลี่ยมเลยครับหมุนตีเมื่อสักครู่นี้ครับสวยงาม เอาละครับ ลากออกมาอีกครั้งวางด้วยแข้งขวาเตะยัดเตะฝังเข้ามาแล้วหมดยกที่2ครับ
The Global Fight.
ผ่านไป2ยกนั้นท่านผู้ชมครับก็ยังดูไม่ออกและคู่ขี้จริงๆระหว่างโทเทงจากกัมพูชาคนนี้ครับ ลูกศิษย์ของคุณสมศักดิ์นนทรัตน์ครับหรือว่าคุณเชิดชรัตนชัย กับเพชรทองคำชชนาทิพย์ครับ นี่ก็พยายามจะเล่นงานลำตัวสลับใบหน้าครับ แล้วก็เพชรทองคำก็ยังมาได้เหลี่ยมครับจังหวะตีครับถึงแม้ว่าแก้ยังไม่ตกนะครับจังหวะลัดเอวของโทเทง นี่ครับแกหมุนมาตีด้วยขวาดอกนี้สวยงามครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ3นาทีสุดท้ายครับหากเสมอกันใน3ยกต้องมีต่อเวลาแต่เดี๋ยวดูว่าจะยืดเยื้อถึงเกมต่อเวลาหรือไม่ครับ
นี่นะครับเป็น3นาทีที่มีค่าเหลือเกินครับสำหรับทั้งคู่ ดูว่าอีก3นาทีนี้ใครจะทำเกมได้ดีกว่ากันครับเอาละครับจับในมาลัดล่างโทเทงต้องเป็นทางด้านเพชรทองคำก็ยืดสู้ทันทีครับเอาละครับไม่มีใครยอมใคร
คนหนึ่งนั้นมีลูกขยันครับ นั่นก็คือโทเทงอีกคนหนึ่งนั้นมีความชัดเจน เอาละครับ ขยับเบียดต่อครับจิ้มลำตัวสกัดเอาไว้เลยครับโทเทงแม่รู้ว่าเพชรทองคำแกจะพุ่งเข้ามาครับเอาละครับแล้วประกบใน ยกกันไปเสียบแลกกันมาครับ
นี่แหละครับวงในนี่เรียกว่าตุ้ยลำตัวตัดกำลังไปก่อนครับทางด้านโทเทงอีกแล้วครับอีกแล้วครับท่านมาตามนัดครับโทเทงจับในได้หาจังหวะเสียบก็ยังไม่ชัดเจนทั้งคู่ครับกรรมการแยกออกมา
เอาละครับ ขยับไม่มีใครถอยไม่เลือกลำตัวเลือกใบหน้าเลยครับ บีดมาหมุนกันมาตีด้วยขวาครับเพชรทองคำแต่โทเทงก็ยังเถียงอยู่ครับ
โอ้
นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ยังไม่แน่ไม่นอนครับตอนนี้
เป็นการชิงแชมป์ที่บอกว่าถูกคู่ถูกเวลาครับประกบได้เหมาะเหม็งที่สุด
นะครับแซะเข้ามาอีกแล้วครับวงในของโทเทง ยกไปยกมาขยันจริงๆครับ เอาละครับ ออกมาตั้งเกมกันอีกวางแข้งขวายัดไปก่อนครับทางด้านเพชรทองคำ อยู่ที่แรงปลายใครจะดีกว่ากันเท่านั้นครับ
นี่ครับอยู่ที่ลูกฮืดอยู่ที่ท่าทรหดครับ ก็ดูว่าใครจะยืนระยะได้แข็งแกร่งกว่ากันครับบวกหมัดมาทางด้านโทเทงมัดในทางด้านเพชรทองคำจับในได้ครับเสียบมา
แต่ทางด้านเจ้าโทเทงไป2เพชรทองคำคืนมา1แต่1ของเพชรทองคำก็ชัดแหละครับครับแข้งแรกหมัดมาอีกแล้ว เพชรทองคำเตะมาก่อนนะครับแล้วตีด้วยเข่าขวานี่แหละครับเอาละครับท่านผู้ชมครับโอ้เริ่มจะมีเสียงเฮฮามากขึ้นครับที่กองเชียร์ของทางด้านเจ้าเพชรทองคำนะครับเมื่อสักครู่นี้
นี่นะครับลูกรุนแรงของด้านเพชรทองคำเริ่มเดินงานครับวงในหาจังหวะเสียบอีกครั้งหนึ่งพลิกไปพลิกมาแล้วครับตั้งไปตั้งเสียบครับได้คนละชุดเหมือนกัน
เอาละครับไม่ถึง1นาทีครับ แยกออกมา เพชรทองคำวางแข้งแต่เจอโทเทงสวนหมัดมาสิครับหมัดกับแข้งใครจะดีกว่าครับและต่อมาจับใน ยังวงในนั้นท่านผู้ชมครับ ยังแลกกันตลอดครับ
นี่นะครับเป็นเกมที่บีบหัวใจต่อเนื่องจริงๆกับมวยคู่นี้เตะขวามาเอาแข้งขวาบวกกับหมัดครับเอาครับต่างฝ่ายต่างโดน
เอาละครับเตะมาก็โดนสวนครับขวาตรงเน้นๆครับของทางด้านเจ้าโทเทง นี่ครับกองเชียร์ทั้งสองฝ่ายก็มีกิตติศักดิ์ชรัตนชัยกระโดดโลดเต้นอยู่ที่มุมนะครับ เอาละครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับวัดใจครับ
นี่แหละครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับแต่แน่นอนที่สุดครับต้องมีคนหนึ่งแหละครับที่คิดผิด
นี่แหละครับ ไม่รู้แหละครับว่าผลจะออกมาอย่างไรแต่ตอนนี้ยังคงคู่ขี้สูสีอยู่จริงๆครับ เอาละครับ พยายามจะเดินหน้าขวาโอ้ยต่อยหมัดขวาครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับ ในคู่ชิงแชมป์ว่างในรุ่นพิกัด48 กิโลกรัมเกมการชกนะครับระหว่างทางด้านเพชรทองคำช.ชนาธิปในมุมแดงจากอุบลราชธานีกับโทเทงจากกัมพูชาครับ เอาละครับท่านผู้ชมดูภาพช้าครับ แลกกันตลอดใส่กันไม่มียั้งครับออกกันไม่อยู่จริงๆบิดไปบิดมาแลกไปแลกมาครับ โอ้โทเทก็มีหมัดแล้วที่พยายามจะล้วงลำตัวและแลกครับ เพชรทองคำก็มีแข้งนำเข้ามาเตะมาก็ต่อยคืนครับแลกกันแบบดอกต่อดอกดูครับเตะขวามาโดนหมัดครับ แล้วเตะมาก็โดนอีกทีโอ้ตอนนี้วัดใจกรรมการล้วนๆแชมป์จะอยู่ที่ไทยหรือไปกัมพูชาไปลุ้นกันครับ
หลังจากผ่านไปอย่างดุเดือดถึง 3 ยกครับ ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ Bonus for Blue and Red Corner Max มวยไทย Facebook Page
มุมแดงและมุมน้ำเงินครับรับรางวัลโบนัสไป Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, To Teng from Cambodia. ลำดับนี้ครับขอเรียนเชิญคุณสุภชินเงินบำรุงหนึ่งในโปรโมเตอร์ของสนาม Max มวยไทย ขึ้นมามอบเข็มขัดแชมป์บนเวทีครับ Ladies and gentlemen, please welcome once again Mr. Supachin Ngermamrung, one of our promoter. He will present the 48 kg Global Fight Champion Belt to To Teng from Cambodia.